ขยะเปียกขยะรีไซเคิลขยะอันตรายขยะทั่วไป โอเค มีอะไรหรือเปล่าครับ
แยกขยะด้วยค่ะ
ครับ
คุณไม่ได้แยกขยะกรุณาแยกขยะด้วยค่ะ
แต่ผมว่าผมแยกขยะเรียบร้อยนะครับ
ยังค่ะ อันนี้อะไร
ขยะรีไซเคิลครับ
แต่อันนี้คือขยะอันตราย การที่คุณทิ้งลงไปแบบเนี้ยทำให้สารพิษปนเปื้อน นี่ก็เหมือนกัน คุณไม่เทน้ำออก มดมันก็ขึ้น และนี่ คุณไม่รู้หรอว่าฝากระป๋องเนี่ยสามารถบริจาคทำขาเทียมได้ คุณนี่โตมายังไง ทำไมถึงไม่รู้จักมารยาทของสังคมเลย
ผมต้องขอโทษจริงๆครับ ครับ เอ้า คุณเหมียวมีอะไรให้ผมช่วยเหรอครับ
ช่วยขยับรถของคุณจอดให้ตรงช่องด้วยค่ะ คุณจอดรถทับเส้นทำให้รถคันอื่นจอดไม่ได้
โอเค คุณเชิญจอดรถคุณได้เลยครับ
ฉันไม่มีรถ
เมาทุกขวดเจ็บปวดทุกเพลงอยู่ดีๆน้ำตาก็ไหลมาเองได้ เมาทุก ครับ คุณเหมียว มีอะไรหรือเปล่าครับ
ตอนนี้มันก็ดึกแล้วนะคะ กรุณาเบาเสียงด้วย
แต่ผมแค่ทำเพลงเองนะครับคุณได้ยินด้วยเหรอครับ
เมาทุกขวดเจ็บปวดทุกเพลง เพลงที่คุณร้องมันเสียงดังน่ารำคาญมากค่ะ
เยอะ
เป็นไรวะนะหน้าตาเครียด
ผมต้องทำยอดว่ะพี่แต่ผมยังหาลูกค้าที่นี่ไม่ได้สักคนเลยอะ ตอนแรกไอเราก็อุตส่าห์ดีใจว่าคนข้างห้องเนี่ยทำงานอยู่สำนักงานประชาสัมพันธ์แต่มันเข้าถึงยากมากเลยว่ะ
จะไปยากอะไร ญาติเราก็ทำงานอยู่ที่นั่น
ใครวะพี่ญาติคนไหนวะ
อ้าวก็ลุงยศไง ลุงยศเป็นหัวหน้าอยู่สำนักงานประชาสัมพันธ์
ลุงยศเหรอพี่
ใช่ลุงยศ
ท่านยศไหนอะ
ก็ท่านยศที่เป็นหัวหน้าฝ่ายที่นี่ครับ
ซีไหนอะ
ผมว่าน่าจะประมาณ 48 ไม่ก็ 49 ได้ครับ
แล้วชื่อจริงท่านชื่ออะไร
ท่านชื่อว่าสมยศยอดเยี่ยมครับ
สมยศยอดเยี่ยมทั้งนั้นรอสักครู่นะครับ ท่านสมยศครับ มีแขกมารอพบที่หน้าประตูป้อมยามครับ นั่นไงท่านสมยศมาแล้ว
สมยศยอดเยี่ยมมาแล้วครับ
ลุงยศ